คือว่าเรื่องคุณทาวดีมีสิทธิ์สมัครเป็นสมาชิกของสมาคมเรานั้นคือว่า พอดีว่ามีคนรับรองเธอนะคะ
ใครเซ็นรับรองให้มัน
ผมเองอะ ในฐานะนายกสมาคม ผมมีสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
คุณรู้จักมันดีพอแล้วเหรอ
สุภาพหน่อยสิอังคุณไม่ควรเรียกเขาว่ามันนะ
อังจะเรียกมันว่ามัน อังก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณเซ็นรับรองให้มันทำไม
ก็เขามีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์ทุกอย่าง ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปฟังที่แถลงข่าวได้นะ
ลูกสาวเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยเหมือนแม่นะ แต่หวังว่าแม่ของเธอนี่ไม่ได้ถ่ายทอดเรื่องเลวๆมาให้เธอด้วย
ทำไมคุณพูดถึงแม่ฉันแบบนี้ล่ะคะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ ถามพ่อเธอดูสิ
พี่การ อย่าไปถือสาเขาเลยลูก นะ
เออถ้าอย่างนั้นรินขอไปที่ห้องแถลงข่าวก่อนนะคะ
คนแบบนี้อะ นิกาไม่มีวันยอมเขาหรอกค่ะ
คือนางกาบเนี่ยเขามีบุญคุณกับครอบครัวเรามากอีกอย่างเขามีอิทธิพลกับวงการนี้ด้วย พ่อไม่อยากให้หนูมีปัญหากับเขาเข้าใจนะ
BugabooInter